เอาละคุณผู้ชมฮะ วันนี้เราอยู่กับณดุจนะฮะสาวๆข้างหลังขอกดไลค์หน่อยครับ โยโยโอ้ ข้างสาวข้างหลังครับขอเสียงนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวมือถือกันนะครับวันนี้โอ้โห เอาเจ้าเจ้าเจ้า มือถือวันนี้ก็คือ Galaxy Note 8 Note 8 Note 8จะมาพร้อมกับ Snapdragon 835 ซึ่งดูๆแล้ว คนอาจจะชอบ มากกว่า Exynos เอ้ยเอ้ย โอ้ข้างหลังขอเสียงนะครับ Note 8จะมาพร้อมกับ ROM 64โอ้ ชน ชน แต่ว่าจะขาย 34,000 แล้วเราจะมีเงินกันได้ยังไง ใครอยู่ที่หน้าจอผมอยากให้ทุกคนยกมือ ยกมือ Note 8จะมาพร้อมกับปากกา S Pen yeah yo yo เรามารีวิว Note 8โอ้โอ้ Note 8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 หมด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 
อันนี้เลขขายของที่แบบเข็นรถมา
มีคนบอกว่าหลังจากไลฟ์นี้เราจะทำยอดขายได้มากขึ้นอย่างน้อยถึง50ตัว ตอนนี้ทุกคนเปลี่ยนใจแล้วไม่ซื้อเลยสักตัวเดียวตอนแรกผมว่าจะซื้ออยู่พอเห็นพี่แบบนี้ผมชักไม่มั่นใจผมไม่ซื้อละ